สวัสดีค่ะ ดูค่ะ แม่รักมาอาบน้ำค่ะดู แม่รักกับหอมนี่พอๆกันเลยค่ะเอ้ย แกว่าแม่รักทำอะไร ลุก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  ไม่ใช่ยิ่งอาบยิ่งเลอะเด้อแม่รัก ดูพี่แก้วตามหลังแล้วค่ะ รักจะไปไหนไปด้วย
อ่านะ เย็นนะ เย็นนะ
สวยหรือยังนี่
เย็นนะ อันนะ เอาไปนะ
พะโดงพะโดงแก้วขอลงอ่างก่อนแป๊บนึงดูค่ะ ลงขาข้างเดียวค่ะแอบลงค่ะ ทำเนียนนะพี่แก้วทำเนียนมากเลยค่ะอ่ะอ่ะดูดู ค่ะถามก่อนถามก่อนพ่อโดงแก้วขอลงได้ไหม เอ้ยแก้วขอลงได้ไหมพ่อโดง อ่ะได้สองขาแล้วค่ะทำเป็นเนียนทำเนียนมากเลยค่ะดูค่ะ <laughs> อ่ะส่วนแม่รักงงแม่รักงงอ่ะ ถามก่อนถามก่อนพ่อลงได้ไหม อ่ะอันนี้อาบเสร็จแล้วค่ะสวยได้แค่นี้แหละ
ไปก่อนเด้อ
แม่รักอาบเสร็จแล้วค่ะ
มูไว้
<laughs> แม่รักกลับแล้วค่ะบาแก้วจะบาแก้วก็เลมองก่อนค่ะ จะไปกับแม่รักดีไหมเนาะหรือจะอยู่กับพ่อโด่ง ที่อาบน้ำกับโรงแม่รักก็ไม่ไกลกันค่ะอยู่แค่นี้ค่ะ บรรยากาศ ตอนเช้าค่ะ พ่อควานก็กลับมาจากเกี่ยวหญ้ากันก็ ค่ะมารออาบน้ำให้กับน้องช้างค่ะส่วนทางนี้ก็จะเป็นค่ะ ใบเฟิร์นค่ะ นี่ค่ะ เตรียมตัวจะอาบน้ำกันค่ะเตรียมตัวทำงานกันค่ะแม่แม่ค่ะ อันนี้ใบเฟิร์นค่ะ อ้วนตู้ลุเลยค่ะปุ้มปุ้ยมาก อันนี้ก็มารอคิวอาบน้ำกันค่ะ ฝากเด็กๆเขาชีจันด้วยค่ะแม่ๆค่ะผ่านไปผ่านมาก็แวะมาหาน้องช้างได้ค่ะ อยู่ที่ปางช้างเขาชีจันค่ะ พาแม่ๆชมบรรยากาศ ในปางค่ะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นที่ ดอกไม้งามๆเลยค่ะทองอุไรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโรงแม่รักค่ะ ป้าอิวเตรียมตัวแล้วค่ะ สายแหยงเตรียมตัวรับ นักท่องเที่ยวค่ะเอาอาบน้ำเสร็จก็ทาแป้งสิคะจะได้หอมๆ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้กับแม่รักแล้วก็ เด็กๆที่เขาชีจันด้วยค่ะแม่ๆค่ะขอบคุณค่ะ